ช่วยพี่บุ้งกี๋หน่อย ช่วยพี่บุ้งกี๋ก่อน
หางานมาให้อีก
ช่วยพี่บุ้งกี๋ก่อนแล้ว
ไม่ได้มีสาระเลย
ช่วยพี่บุ้งกี๋หน่อย พี่บุ้งกี๋จะไปเที่ยว อืด อึดอึดจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้ยฮึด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  หืม เอาแล้ว เอาแล้ว เขาขยับโอ้ยจุ๊บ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 ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว เอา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  แค่นี้ก็คึกเลยเหรอ ดูดู คุณป๊อกอ๋อ ไปไหนตอง อย่าไปนะ โอ้โห เห็นไหมมีใครห้ามตองได้ไหม รั้วปิดไว้ก็ปิดไว้เท่านั้นแหละ ก็เท่านั้นเลยค่ะ ไม่มีอะไรสามารถขวางกั้น ตองได้ เพราะตองจะไปนะคะ มาพี่บุ้งกี๋ก็ อ้าวแต่ต้องเห็น ไม่เห็นหรอกลูกหญ้าสูง แม่ว่าแม่จะจัดการพี่บุ้งกี๋ดีกว่า มาพี่ป๊อกออกมา มาออกมา กว่าจะออกมาเล่นได้เนาะ โอ้ย ไป มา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 ตากผ้ามา ไปไปไป ไปไปไป ไม่ไปแล้วหรอ ไม่ไปข้างบ้านหรอ ไม่ไปตากผ้าหรอ ไปตากผ้าปะ ปะ ป๊อกมาตากผ้าเร็ว มา มา ตากผ้าเร็ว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  เร็วเร็ว แม่ขอดูหน่อย แม่ขอดูพี่บุ้งกี๋กินน้ำหน่อย เดี๋ยวพี่บุ้งกี๋กินยังไงนะ อ๋อ กินอย่างนี้เหรอคะ ไปแล้ว ไปตากผ้าก่อน บ๊ายบาย